นมัสการปู่
อ้าวเจริญพรเจริญพร
นมัสการปู่
เออเจริญพร
นมัสการครับปู่
อืม
ว่ามากวนเลขดิเมื่อนี้ก็ได้มากวนเลขคือว่าได้สามตัวคักแน่แท้
ได้ครับก็เก่าแล้ว
อืม
อ่ะผู้ใดที่ติดตามหลวงปู่กระเบื้องแตก ให้ ตามติดตาม เออบุญน้ำโชคผู้ใจคิดกับหลวงปู่กระเบื้องแตกเด้อ นะเพิ่นตั้งส่องไม้
ช่องบุญน้ำโชค
เออบุญน้ำโชคเด้อบานเด้อ
ครับ
เออ เอฟซีทั้งหลายก็ได้ผู้ออกไม่ออกก็ได้คนที่ติดตาม
ครับ
ไปคิดกับหลวงปู่กระเบื้องแตก เด็กเด็ด หาน้อย <laughs> เล่า
ครับ
<laughs> เออ ที่ได้
เปลี่ยนได้สามตัวเขาได้ระบบปูบ่เนี่ย
ได้เนี่ยทำตัวนี้
ครับ
งวดนี้ครับก็เก่าแล้วงวดนี้ ครับก็งวดบางหัน
ครับ
อืม เขาให้หกตัวพันแล้วบัดเพราะมันสามตัวแล้ว
อืม สองตัวกันเมื่อนี้สิฟันบ่ปูมื่อนี้
ฟัน ฟันฟันบน
ฟันบนเนาะมื่อนี้เนาะ
ฟันบน
แต่ว่าล่างโจไว้ก่อน
ล่างก็เอาคือเก่าน่ะมันตัวเก่าตัวเดิมคือเก่าล่าง
โอ้มันยังบ่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นเนาะปูเนาะ
แม่นแม่น ยังตัวเก่า ผู้ใดมักล่างก็เอาล่างผู้ใดมักบนก็เอาบน
ครับ
ระวังสองคู่ต้องออกแน่นอน
อืม
ไปฟันทงว่าเลยออกทุกคนจีบอกออกแท้
ครับ
แต่ผู้ใดเสียก็ได้เงินแสนผู้ใดบ่เสียก็ได้เงิน <laughs> ร้อยสองร้อย
ว่าเพื่อนว่าเลขที่ว่าได้ สิมาฟันบนนี่เลขที่ไปที่มาเป็นได้ปูได้เลขนั่งบ่หรือเลขนอน
เลข เลข พญานาคเพิ่นเอ่อนี่แหละแม่ตะเคียนแม่ตะเคียนตกหมองเก้านี่แหละ
โอ้
มองเพิ่นบอกหกแปดนี่แหละ
มองถึงบอกหกแปดงวดที่แล้ว
แม่น คือมีคนเขาเจ้าถือเลข หาหมื่น
ครับ
เขาเจ้าบาไว้ว่าจะเอาของมามานั่นเพิ่นมาปงเพิ่นพวกผงผลไม้พวกไม้นี่ล่ะ
ครับ
ข่อยแล้วว่าคันมึงจะเอามาเลี้ยงจริงมื้อแลงเพิ่นสิบอกเลขข่อยเดี๋ยวไปอีหลีเนาะ
โอ้
อืมบัดข่อยนี่ไม่เห็นนั่งพากันนั่งกินหมากไม้ กินหมากไม้สี่คน ไม่ออก แม่ตะเคียนน่ะนั่งอยู่หั่นล่ะแม่ตะเคียนน่ะ
แม่ตะเคียนนี่
แม่นนั่ง
พากันนั่งกินบักไม้อยู่หัน
อ่าข่อยก็ย่างไปเบิ่ง มีมีดข่อยว่า
ครับ
บัดนี้ข่อยไปเรื่องก็เรื่อยๆข่อยล้นเนาะ
ครับโอ้ไปฮ้อนนี่ได้เรียกให้เลย
อ่าเรียกก็เขียนใส่กระดาษก็เขาแบบคือมุเจ้าน่ะเด้ข่อย
ครับ
ข่อยเบิ่ง ก็ศูนย์ แปดศูนย์เลยก็หนึ่งแปดหนึ่งแล้ว
โอ้ศูนย์แปดศูนย์หนึ่ง
แดงครึ่งหมดแล้วเขียนให้
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งแปดหนึ่ง
นั่น
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งเอาให้หกตัวบนตัวนี่ปู
อืม ให้หกตัวนะ แต่ว่า
โอ้ซุ่มทั้งหน้าเขาสิมาตัดบ่บัดนี้ปูมาตัดเป็นเลขสามตัวบ่เฮ้ยจังได๋
ตัด ตัดไปเรื่อยสามตัวเลยตัดเขาก็
โอ้ตัดเครื่องเนาะ
คู่หน้าคู่หลังเอาตัว
ให้ศูนย์แปดศูนย์นี่ก็ให้เป็นชุดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งให้เป็นชุดหนึ่ง
แมน แมน
เจ้ากันซื้อลอตเตอรี่ซื้อพ่วงซื้อกันรถ
แมนก็มีหาได้หา
อืม
แต่ว่าก็ฟันธงก็จะฟันธงแปดหนึ่งตัวเดียวแล้วบัด
โอ้เอ้าเป็นยังก็ได้มาแปดหนึ่งตัวเดียวปูมัน
อ๋อมันเอาตัวท้ายได้มันนั่นเด้ มันมีไปที่มาอยู่นะก็สิฟันให้ก็ได้
โอ้
ก็ฟันให้แปดหนึ่งตัวเดียว
แปดหนึ่ง
แมนเลขสองตัวนะ
อันแปดศูนย์นี่เด็ดจันปู
แปดศูนย์ตัวร่องมันไป
โอ้ตัวร่องเนาะโอ้แปดศูนย์เป็นตัวร่องแปดหนึ่งเป็นตัวตัวเต็งเป็นตัวเน้น
แม่น ไม่มีไปที่มาอยู่ก็ว่าอย่าบอกหลาย
อืม อืม
แปดหนึ่งตัวเดียวก็เน้นเลย
ครับ
ออกแท้ แปดหนึ่ง
อืมบนเนาะปูเนาะ
บนอย่างเดียวไม่มีราง
ว่าเพื่อนเลขปูนี่ คอดีก็คือคันให้บนคือเป็นบนบ่มีโอกาสเป็นล่างเลยดิ
อืม
นี่ละคอคอ
คันมันออกกลางคือข่อยเว้าน่ะผู้เชี่ยน่ะข่อยเว้าท่าเลยนะ
ครับ เออ
เรียกข่อยข่อยท่าได้ คันผู้ใดว่ามันสิเป็นร่างมันลงกับข่อยรวด
เออ
เออมันลงเด่นกับข่อยเลยคันว่าผู้ใดเก่งกว่าข่อย มันเด่นกับข่อยรวด อาจารย์ได้ก็ได้
มันเข้าบนล่างสองงวดมาแล้วนี่เนาะปูเนาะ
อืม
เข้าบนล่างบนล่างนี่สองงวดมาแล้วที่จังๆ
เออ คือเก้าสองเขาก็ไว้คือเก้าสองเก้าสองนี่เลขล่างตัวเดียวคู่นี่
ครับ
ก็ได้มักเด่นระวังสองคู่นี่ แต่ว่าตัวเด่นข่อยข่อยฟันทั้งแปดหนึ่งเท่านั้น
ครับ
แต่ว่าเก้าสองนี่มันก็ดีกัน
ครับ
มันก็ต้องว่านี่บ่พลาดที่กันแต่ว่า อยากได้ได้ได้สามตัวนะหามันออกหนึ่งแปดหนึ่งเลย้
โอ อันสองห้าเก้านี่เฮ็ดจังไดบัดนี้ปู
สองห้าเก้ามันอาจจะรอบไปรอบมามันจะเป็นล่างก็ได้เด้
โอ้
รอบไปมาอาจจะเป็นคู่แรกก็ได้เขาก็ซื้อที่ตามมันนั่งตัวมันบ่หลายนะ
อืม
มันก็เปรียบเทียบแล้วก็มีเลขสามตัวมันบ่
ครับ
สามคู่
ครับ
ตัวคนนี้ก็ซื้อนักตัวตัวคนนี้ก็ซื้อร่องไว้มันบ่ล่ะ
ซื้อร่องไว้เนาะปูเนาะ
มันก็บ่เสียหายหลาย
ครับ
เขาจะได้ตัวเดียวคักหลายเขาก็ซื้อกันเนี่ยคือคนซื้อสามเก้านี่
ครับ
คอยบอกหก สามก็ยังบ่มีผู้เอาเนาะบ่มักจังซั่นล่ะมันก็คือแค่ลูกสองคู่นี่เนาะเรียกล่างเนาะมันบ่
ครับ ครับ
มันเอามันก็ได้เด้อล่ะ เอาแต่ตัวเดียวสิรวยทีเดียวบ่ได้ดอก <laughs> วาสนาเองบ่ได้
อืม
อืมก็ต้องกันไว้นำคนซื้อเลขก็ต้องกันเด้
ครับ
ผู้ซื้อเป็นก็ต้องกันเด้ งั้นโหมันผ่านถ้ามันผ่านเขาก็ต้องเอาขึ้นไปก่อนบ่ล่ะ
ครับ
อืมต้องเฮ็ดจังซั่นว่ามันว่าสิ
โอ้แต่ว่าเลขคือหาบแท้งวดนี้เนาะปูเนาะ
มันหาบก็หาบเขาเขาก็ตัดออกตัวตัวมันหาบ เขาก็เอาตัวสุดท้ายมันพอตัว
เอาแต่ตัวท้ายนี่ติ
อ่า
เอาแปดศูนย์นี่บ่แปดหนึ่งจังสิลดเนาะปูเนาะ
แม่นแม่นของท่านตัว
สิบแปดเป็นไปได้บ่ปูสิบแปดเอาบ่
ห้อยข่อย ข่อยบ่มักสิบแปดเนาะอืม
โอ้ปูบ่มักสิบแปด
หมูเจ้าสิมักหมูเจ้าก็เอาเนี่ยเนาะ
ก็ตัดเอาแต่แม่ที่สิบแปดกับแปดหนึ่งเนาะก็เป็นตัวไปตัวกลับเพื่อเขาถือว่าเลขว่าหลายตัวดินี่
อืม แม่น แม่น
ไม่ได้จะกลับหลายประตูดิเนาะปูเนาะ
แม่นแม่นบ่ได้กลับหลายเลย
อืม
คือตัวใดก็เน้นหมูเจ้าก็เอาหนักตัวนั้น
อ่า ครับ
ที่มันก็ร่องไว้ ที่เอาตัวเดียวไรหานพลาดมามันมันเสียดาย
ครับ
คือเขาเจ้าว่าห้างคนซื้อแต่สามตัวเดียวหันสองตัวก็ซื้อหมูเจ้าก็มักไว้เถอะก็ว่าง ซื้อตัวละพันสองพันนี่ไปยังสองตัวหมูเจ้าก็ตัดซื้อไปว่างอย่าง
ครับ
มันบอกยังไงไปฟังมันเจ้าขี้ได้เองมาเห็นเนาะ
เออ เออ
ไปวางสิ
ให้แล้วผู้ว่าตัดเอาที
เสียดาย เนี่ย จัดเอาแน่นตัว
อืม
ไปถึงจักว่ามันสิออกสามตัวนั่นเนาะ
ครับ
เนี่ย เอาสองตัวเจ้าให้แนวทางไปมันดีเด้เด็กเป็นร้อยตัวเนาะก็ให้แค่มันก็ก็แห้งตัว
แต่ ครับ มันบ่หลายดิตีปู
อืม คือล่างก็ให้เก้าสองบนก็ให้แปดหนึ่งเอาก็ฟันหนึ่งเนาะ
เก้าสองนี่ฟันท่านฟันไปปูยังบ่ฟันเนาะ
เก้าสองก็ฟันให้เขา
โอ้ฟันฟันฟันอยู่
อืม
เดี๋ยวทีเน้นในที่จ้อมือบ่ปู
คอยเน้นคอยคอยเน้นเอาเรื่องคอยคอยว่าเป็นเน้นเอาเรื่อง
คาเทียมมีการเปลี่ยนแปลง เน้นแล้วบ่นี่ โอ้ยเน้นมาวงนี้สั่น
คอยเน้นแล้วก็บ่เอาอีกเล่นเล่นเพราะว่าคอยได้คาบตัวนี้
บ่
เขาบ่เขาบ่เปลี่ยนเลย
แต่ว่า แต่ว่าบ่เปลี่ยนก็สิมาตามมือเอาหั่นล่ะ
อืม
ครับ
แต่ว่าเรียกนี่ปูฟันมันก็จะไหนครับ
ใช่
บอกบอก
อ๋อเลขนิมิตเรา
ฟัง
นี่นิดนี่เดียว
นั่งสมาธิอยู่เห็นรถนี่แหล้วปู
เพราะหันก็เลขที่มีที่กันเลขหกแปดนั่นที่มีที่กัน สี่หกแปดหมุนจนจนจนมาที่กัน เรื่องไม่แม้แต่เช่นมันบอกมาหลายงวดเลยถึงหลายงวดเลย แต่คนคนบ่เฉลี่ยใจสิเด้สามหา มวนแปดสามหาก็แม่นเด้แม่แต่เช่นเด้บอก หกแปดก็แม่นสามหาสองเที่ยก็แม่น
งวดนี้งวดนี้เพิ่นบอกอีกไป
ก็นี่เรื่องหกตัวเพิ่นให้หกตัว
บอกว่าของตัวเล่นบ่
เนาะจังว่าข่อยฟันธงนั่นว่าข่อยจะไว้จังข่อยว่าล้านเปอร์เซ็นต์ตัวมันหลายมันหลายกว่าหันพุ่นน่ะ
เอาเอาไรก็พอตาต้องสูงสูงเลยบ่
อืม
เก้าล้านนี่เลย ตั้งแต่ตัวครับ
ข่อยเว้าคักมันก็บ่ได้ว่าข่อยคักอยู่คุย
เอาหาเก้าล้านมาพอ
อืม ข่อยว่า ของแท้คือของแท้นะ
ให้ว่างวดนี้มั่นใจก็สงวนบ่ปู
แม่นแม่นแม่น มันใจคือหมดเขาเห็นเขาเจ้านั่งกินหมากไม้พุ่นเนาะ กินหมากไม้พุ่นเด้พวกมันข่อยว่าบ่เห็นนั่นเลย กูเขียนใส่กระดาษให้ข่อยก็เรียนรู้มาเลยเนาะ
ครับ
ก็อยู่หมู่เก่าเนาะหมู่มันหกแปดมันหันเนาะ
ครับ
เพราะข่อยมันสามห้าก็อยู่หันเนาะ นี่ห้างไม่ได้เทียนมันนั่งอยู่หันเนาะ
ครับ
แปดหนึ่งนี่เจ้
เอากันบ่เสียกันแล้วก็แล้วมันแต่ของเจ้าแล้วก็เว้าคักกัน
แปดหนึ่ง
ครับ
เนี่ย
อืม
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งแปดหนึ่ง
เขาเจ้าซื้อหลายครับเราทั้งนี้เขาเจ้าจะยิ่งซื้อเรานี่
ครับ
แปดหนึ่ง คันข่อยเอาปุ๊บนี่อันบ่ได้เจ้ามือเจ้านี่
อืม
ผมเจ้าฟังก่อนที่เด้
นี่นี่ล่ะความหมายจังจังว่าสาเหตุที่ปล่อยล่าช้าได้ที่จริงน่ะเลขได้แต่หลายมื้อแล้วเนาะปู่เนาะ
อืมอืมอืม อืม อืมอะไรมันแล้ว
ได้หลายมื้อแล้วแต่ว่าปู่ก็เลยบอกว่าอย่าฟ้าวลง YouTube เด้อว่าซั่น
ให้คนซื้อก่อน
เออให้คนซื้อก่อนผู้ซื้อได้ให้เพิ่นซื้อก่อนค่อยลง YouTube ว่าซั่นปู่ก็เลยวางซั่นปู่ขอร้องไว้
อืม
ก็เลยยังบ่ลง
อืม
เออบ่แม่นขอร้องหรอกปู่ยังบ่ให้
อืม
ผมก็มามื้อนี้เออกับปู่ให้แล้วขอให้พี่น้องท่านใดที่เอาไปเป็น แนวทางก็ลองเอาไปเป็นเบิ้งคันชอบก็จัดคันขัดก็ผ่านตัวเนาะปู่เนาะ
อ่าคันก็บ่อยากเว้าหลายมาคันเว้าหลายก็มีสิคุยพระสิคุย
สิว่าคุยอีก
แม่น คันบอกซ้ำนี่ก็เข้าใจแล้วว่าข่อยเคยพูดแบบตรงไปตรงมา
ครับ
ไม่เคยเป็นความคันว่าออกคือออก
ครับ
ผมเคยหาซื้อได้ก็ซื้อนะไปหาซื้อนะ
ครับ อืม
ซื้อหาซื้อเลยแปดหนึ่งไปบอกเงินตัวเดียว
ครับ
ซื้อได้
อืม วันนี้ ว่าเพื่อนขี้ดินขี้ดอนเท่านี่ปูถมแล้วไป
ผม ก็บ่แล้วดอกมันดินเบิดก็เลยมันได้เจ็ดร้อยรถ
ดินเบิดหือเงินเบิดปู
เทิงเงินเบิดดินเบิดคือกัน
<laughs>
คิดนี่เขาจะเอาไว้อยู่นี่
โอ้โอ้ให้ว่าจ่ายเงินยังว่าเบิดให้ถมเส้นตัวเดียวนี่
มา ผมเส้นใจเครื่องนึงก่อน
โอ้เอาเอาเดี๋ยวจังได
ประมาณ แสนสี่คนเดียว
ครับ ให้ว่าค่าค่าดินก็ ยังบ่อนเบิดดอกพ่อพี่น้องผู้ใดอยากถมดินเข้าวัดปู่กระเบื้องแตกก็ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรปู่ไว้ก็โทรหาเพิ่น โทรถามเพิ่นว่าอยากเฮ็ดถมดินถมดอนนี่ยังซอยเพิ่นก็ แล้วแต่ที่ โทรมาคุยมาเว้ากับเพิ่นครับอย่า เป็นศรัทธาใหญ่ให้เพิ่นเนาะถ้าจะเป็นศรัทธาถ้าจะ อยากร่วมอานิสงส์นำปู่ก็ได้
การ การหวยออกตัวนี้วันนา ก็จะตั้งศาลแม่ตะเคียนก็จะถึงรวมเจ้าภาพน้ำกันผ้มเลย
โอ สาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวแต่ต่อ
คือเพิ่น อ่า
คันสมมติว่าเลขถือสิตั้งศาลให้แม่ตะเคียน
ตั้งเลยตั้งขึ้นมุ่งยังอยู่
โอ้
มันออกตัวนี้เด้
ครับ
ไปบอกไปเลย ตั้งให้เขาว่าเขาสิจ่าว่าสิตั้งเล่นเพิ่นก็ให้ไปหกตัวนั่นเนาะ
ครับ ครับ
พอจ่าเขาสิตั้งเล่นเขาคนให้หกตัว
โอ้
อืม
ปู่จ่าที่ตั้งศาลเพิ่นเลยให้มาหกตัว
งั้น นั่นแหละ
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งนี่โอ้ยเลขเนาะ
งามเนาะ
นี่ยังมันก็เป็นไปได้เบิดละปู่เอ้ย
เป็นได้เบิดแต่สามร้อย <laughs> บอกว่ามันยังออกได้
เลขสามร้อยยังออกที
นั่นแหละมันยังออกเนาะวางได้ละ เหมือนกัน ศูนย์หนึ่งว่าหันเด็กเล่าไปบอกตัวเดียวนั่นมันยังออก
ครับ
นี่คันคันผู้ใดเสียก็สิได้เงินแสนคันผู้ใดบ่เสียก็บ่ได้
ครับ
บอกกันว่า
เอาเอาสั้นตัวเนาะปูเนาะ
หาซื้อ อืมเออหาซื้อมันได้
อืม เอาสวัสดีกับที่สรุป เลขปูกระเบื้องแตกเด้อพ่อพี่น้องเด้องวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกห้า เลขปูปล่อยต่องวดคือปล่อยสองห้าเก้า อ่า กับห้าหก นะครับแต่ว่าในส่วนเลขล่างยังบ่เปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นก็คือยังคงเก้าสองอยู่ แต่ว่าเลขที่เพิ่นฟันเนี่ยเพิ่นมั่นใจเนี่ย เลขบนเนี่ยก็คือ เป็นเลขแม่ตะเคียน เพิ่นนิมิตเห็นแม่ตะเคียนนี่ก็คือ ได้เลขจากแม่ตะเคียนศูนย์แปดศูนย์หนึ่งแปดหนึ่ง ปูก็เลยตัดให้โตมากปูนี่ก็คือ แปดหนึ่งตัวร่องคือแปดศูนย์คันผู้ใดที่ตัดเรียนคู่หน้าคู่หลังกับศูนย์แปดศูนย์กับหนึ่งแปดหนึ่งเท่านั้น ตัวนะปูนะ
เออได้ละอืม
เอา แล้วต้นตัวสรุปให้แล้วก็ได้ผู้ใดที่เอา ไปเฮ็ดจังไรก็เฮ็ดตัว ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อพ่อพี่น้องครับ